ครับ มื้อนี้ก็อยู่ที่วัดเกจิอาจารย์ดังเนาะครับเนาะ นครชัยศรีคือเก่าครับ ครับ ก่อนสิถึง วัดกลางบางแก้วครับก็ขับรถผ่านมากับแวะครับ เห็นวัดอยู่ข้างทางก็แวะเข้ามาครับ ถวายสังฆทาน ครับตามภาษาผู้เฒ่า ที่มาวัดมาว่านเนาะครับเนาะก็ถวายสังฆทานปิดทองลูกนิมิตครับ ครับวัดนี้ก็เป็นวัด ครับที่สร้างมานานคือกันครับ ผู้เฒ่าขาเลาะก็เลย ตัดสินใจเลี้ยวรถเลี้ยว เข้ามา ทำบุญทำทานครับระหว่างการเดินทางเนาะครับเนาะก่อนที่ถึงวัดเกจิอาจารย์ดังครับ ครับการทำบุญครับเฮาก็บ่ได้ ครับกำหนดกฎเกณฑ์ว่าต้องทำ วัดนั้นเท่านั้นวัดนี้เท่านี้ครับมีเท่าใดก็ทำไปเท่านั้นครับเท่าที่เฮา ครับทำแล้วบ่เดือดร้อนเนาะครับเนาะทำแล้วสบายใจ ครับการทำบุญคือทำให้เฮาสบายใจครับพี่น้อง ครับบ่แม่นว่าทำแล้วเดือดร้อนทำแล้วให้ครอบครัวลำบากเนาะ ครับเมื่อมาถึงวัดกลางบางแก้วครับซึ่งเป็นวัดเกจิอาจารย์ ครับ ถึงมีชื่อเสียงตั้งแต่นู้นแหละครับ สมัยอยุธยาครับ ที่มีข้าศึกเข้ามา ลุกลานประเทศนั่นแหละครับ ครับเกจิอาจารย์เหล่านี้ถ้าสิ บรรยายสรรพคุณของความ ครับดีความงามความขลังของ ครับเหรียญรุ่นต่างๆของหลวงปู่หลวงตาเพิ่นครับ โดยเฉพาะครับ หลวงปู่หลวงตา หลวงตาบุญนี่แหละครับหรือว่าหลวงพ่อบุญนี่แหละครับ เพิ่นก็มี เหรียญรุ่นต่างๆครับที่สร้างขึ้นมาให้ลูกให้หลานในยุคนั้นสมัยนั้นครับ ได้ไปครับ พกติดตัวนะครับเนาะเวลาออก ไปสู้กับข้าศึกครับ และอยู่วัดนี้ก็มีพระประธานครับ ซึ่งเป็นพระองค์ใหญ่ผู้เฒ่าขาเลาะกับ ขึ้นไปสักการะกราบไหว้พระประธานก่อนครับ ก่อนที่สิไปไหว้จุดต่างๆเนาะครับเนาะว่าไปวัดใดวัดใดก็คือกันครับ ครับจุดสำคัญก็คือพระประธานเนาะครับเนาะเมื่อเข้ามาไหว้แล้วก็สิเดิน เบิ่งรอบๆบริเวณครับที่มีเจดีย์เก่าแก่ครับก็สิรีวิวเอา ไว้ให้พ่อแม่อ้ายน้องเฮาผู้ที่บ่ได้มาได้เบิ่งได้เห็นครับ เพราะเป็น แนวทางครับ เมื่อมีโอกาสก็สิได้มากราบมาไหว้มาเบิ่ง ครับ เจดีย์เก่าแก่ตั้งแต่พู้นละครับสร้างพร้อมอยุธยาพู้นละครับ ผมก็รีวิวเอาไว้ ให้อ้ายน้องเฮาได้เบิ่ง ครับแล้วก็บ่ได้เข้าไปข้างในครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เปิดให้เข้าไปเนาะครับเนาะ ขึ้นไปไหว้พระประธานลงมาก็เลยรีวิวด้านหลังครับ อันนี้อยู่ด้านหลังอุโบสถครับ ซึ่งเป็นเจดีย์ ครับ นี่แหละครับเดินเลาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆข้างๆพระอุโบสถรอบๆพระเจดีย์ครับ พอดีเพิ่นสิมีกฐินครับผมไปก้อนกฐินประมาณ3 มื้อเนาะครับเนาะเพิ่นก็ประดับประดาสวยงามครับ วัดวาอารามกำลัง เฮ็ดสะอาดกำลังประดับครับเพื่อต้อนรับงานกฐินของ ชาวบ้านครับเป็นกฐินสามัคคีครับ เพราะว่าเพิ่นมีลูกศิษย์ลูกหาหลายครับหลวง ปู่บุญนี่ครับหรือว่าหลวงปู่เพิ่ม หลวงปู่สงหลวงปู่เจือ ครับมีแต่เกจิอาจารย์ซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหานี่ เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วครับทั่วประเทศไทยนี่ก็รู้จักกันเบิดครับสำหรับ หลวงปู่ครับ ทั้งสี่นามที่ผู้ข้าได้เอ่ยนามมานี่ครับ จังสันครับแต่ละปีแต่ละปีนี่ก็สิมี ครับกฐินสามัคคีเกิดขึ้น ครับในวัดนี้ครับ ต่อจากนั้นครับ ก็สิมี ลูกศิษย์ลูกหาที่เพิ่นศรัทธา ครับ อันองค์เตี้ย นั่นแหละครับที่เพิ่น มีชื่อเสียงดังซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของวัดนี้คือกันครับ ผู้ข้าก็ มาแล้วก็สิบ่ให้พลาดครับก็สิไปทุกจุดทุกบ่อนเนาะครับเนาะ เพื่อได้ไปสักการะเล็กๆน้อยๆก็ยังดีครับ พอให้อ้ายน้องเฮาได้เห็นนำกัน ครับนอกจากสิขึ้นไปไหว้พระไหว้เจ้าแล้ว ครับก็สิเดินรอบวัดนี่แหละครับให้เฮาได้เบิ่งได้เห็นนำกัน ครับ ถ้าสิให้ ผู้เฒ่าขาเลาะ เอ่ยอ้างสรรพคุณของ หลวงปู่ต่างๆซึ่งเป็นหลวงปู่ที่มีเครื่องรางของขลังครับ ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาครับยอมรับนับถือ อย่างหลวงปู่เจือนี่ครับ ปิยสีโลนี่ครับ เพิ่นก็โอ้ยดังหลายอย่างครับ อันนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าเอาอันนั้นก็ยกไว้ใส่เกล้าใส่หัวเนาะครับเนาะ สำหรับคนที่เชื่อครับ ทั้งเมตตามหานิยมหรือความครับ ทางค้าขายทางหยังก็สิมานี่แหละครับ มาไหว้อยู่นี่ครับนี่ครับ เป็นหอครับ เป็นหอที่เฮ็ดไว้ให้ลูกหลานได้มากราบมาไหว้มาขอพรคือกันครับ อันนี้ก็ได้ครับ องค์เตี้ยเพิ่นครับ ผู้ข้าเองมาแล้วก็เห็นเพิ่นไหว้ก็ไหว้นำเพิ่นครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะครับเนาะ เฮาก็นับถือเบิดนั่นแหละครับ อันใดดีอันใดงามก็นับถือเบิดครับ ต่อจากนั้นก็ย่างมาที่หอนี่แหละครับ หอที่เพิ่นครับ อนุรักษ์ครับ ของเก่าเอาไว้เนาะครับเนาะ เป็นพิพิธภัณฑ์ครับ ก็สิมีญาติโยมลูกศิษย์ลูกหานี่มาครับ บ่ขาดสายละครับ มาถวายสังฆทาน มาเจิมมาหยังครับ เจิม ณ หน้าทองหยังจั่งซี้ครับ เพิ่นก็มาเฮ็ดมาทำกันเนาะครับเนาะ แต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดดอกครับ ก็มาพอให้รู้ครับ มาสักการะกราบไหว้หลวงปู่ต่างๆครับ ที่เป็นเกจิอาจารย์ครับ เนี่ยแหละครับ ที่เห็นอยู่นี่ครับ เป็นเกจิอาจารย์ดังในประเทศไทยครับ นอกจากหลวงปู่ที่ได้เอ่ยชื่อมาแล้วครับ อย่างหลวงปู่เจือ หลวงปู่บุญ หลวงปู่เพิ่ม หลวงปู่สงฆ์ครับ เพิ่นก็นี่แหละครับ อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้กราบได้ไหว้มาปิดทองครับ ครับ สำหรับ FC ของผู้เฒ่าขาเลาะ ถ้ามีเวลาก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ แวะมาครับ วัดกลางบางแก้วครับ นครชัยศรีครับ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วย